เมนูที่แม่อ้อยจะจัดก็คือ แกงวุ้นเส้นใส่หมูสับนะคะ หรือแกงเส้นร้อนนะคะ ถ้าเป็นไทยเมืองเลยก็เอิ้นว่าแกงเส้นฮ้อนเนาะ แกงเส้นฮ้อน แกงเส้นร้อน ถ้าภาษาภาคกลางเพิ่นก็เอิ้นแกงวุ้นเส้น ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะ ที่แม่อ้อยกำลังคั่วอยู่นี่นะคะ จะประกอบไปด้วยหอมแดง 15 หัว ตะไคร้ 3 หัว พริกแห้ง 7 เม็ดนะคะ ถ้าใครไม่มีพริกแห้งก็ใช้พริกสดได้นะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะคั่วเครื่องเขาให้หอมก่อนนะคะ ทำกันง่ายๆนะคะ เมนูเย็นนี้ค่ะ เครื่องหอมแล้วทีนี้แม่อ้อยจะใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูสับนะคะ เนื้อสัตว์เราจะไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่แค่ขีดเดียวนะคะ แต่ช่วงที่แม่อ้อยคั่วหมูไปนะคะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือนี่นะคะ ปลาร้าค่ะ แม่อ้อยใส่ปลาร้าคั่วไปพร้อมเลยค่ะ ทีนี้เราเติมน้ำไปเลยค่ะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ทีนี้รอหม้อเดือดนะคะ แล้วมาปรุงเครื่องกันค่ะหม้อเราก็เดือดเต็มที่แล้วค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องแม่อ้อยขอชิมรสชาติก่อนนะคะ อ่อนปลาร้านิดนึงค่ะ แล้วใส่ไปอีกหนึ่งค่ะ แซ่บนัวมากเลยค่ะ ทีนี้เราจะใส่ตัววุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ ต้นทุนไม่กี่บาทเองค่ะ ถ้าใครไม่ใส่ปลาร้านี่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นน้ำปลาแล้วก็เกลือนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ วุ้นเส้นแม่อ้อยก็ใส่แค่ขีดหนึ่งค่ะ โอเค วุ้นเส้นสุกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำได้นะคะ ของแม่อ้อยชอบน้ำขลุกขลิกอะค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ผักกันเลยนะคะ มาเป็นสวนเลย ชะอมสวนคุณยายนะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ชะอมนะคะ แม่อ้อยจัดหนักเลยค่ะ กินผักเป็นหลักค่ะ คือเขากินในชะอมนี่แบบใส่แบบนิดเดียว เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ หอมหอมเมนูด่วนๆ ทำแป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ แถมต้นทุนไม่กี่บาทด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูหอมๆยั่วๆด่วนๆนะคะ วุ้นเส้นใส่หมูสับนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ